สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของดวงโชคลาภตามวันเกิดประจำวันที่ หนึ่ง ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ ก่อนที่จะไปดูว่าดวงของใครเป็นอย่างไรช่วยกันกดแชร์ให้ช่องด้วยนะครับ ไปที่วันแรกครับ วันจันทร์มีโชค เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีโชคจากเพศหญิงที่เคารพนะครับ เลขนำโชค หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง แปด เก้า วันอังคารครับ มีโชค หกสิบเปอร์เซ็นต์ โชคมาจากลาภลอยไม่ทันตั้งตัวนะครับ เลขนำโชคได้แก่ สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ วันพุธมีโชค แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โชคมาจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือนะครับ เลขนำโชคได้แก่ ห้า สี่ หก เจ็ด สอง หก เจ็ด วันศุกร์มีโชค แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีโชคลาภจากการเดินทางทะเบียนรถ ห้า สอง แปด หก แปด หก ศูนย์ วันเสาร์มีโชค เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โชคจะมาจากความฝันและคนนำโชคมาให้ถึงตัว นะครับ เลขนำโชค หก สาม เก้า สี่ ห้า เก้า สี่ วันอาทิตย์ นะครับ มีโชค หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้จาก ที่พักอาศัย เลขนำโชค สี่ หนึ่ง สาม เจ็ด สอง เจ็ด เก้า ขอให้โชคดีนะครับ